ครับวันนี้เป็นวันที่ 26 นะครับ ระดับน้ำ ตอนนี้ของ หน้าพันจรัญ ดูจากรถกระบะ
สถานที่ท่องเที่ยว
คุณนะครับดูจากรถกระบะ
หาคนนำหาคนนำ
โหน้ำขึ้นค่อนข้างสูงครับ ตอนนี้เราจะตะลุยไปแล้ว อันนี้ถ้าแต่เราจะต้องขึ้นทางฟุตบาทไป อันนี้คือบริเวณหน้าใกล้ๆซอยพนิจรัญนะครับผม ตอนนี้น้ำเป็นแม่น้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราเข้าซอยถูกไหม
โอ้โหพี่จมเลย พี่ต้องเล่นเข้าซอยอะ
น้ำกำลังมา
เยอะขึ้นว่ะ
นี่น้ำในซอยพานิจรัญนะครับผม รู้สึกจะเริ่มเข้าบ้านกันแล้ว ตอนนี้ท่วมหมดแล้วนะครับ สงสัยเราต้องหาทางอื่นไปนะครับผม
เราจำทางที่ไปออกข้างเซ็นทรัลได้ไหม
ได้ป้าเคยมาบ่อย เนี่ยครับบ้านนี้รู้สึกจะเริ่มสูบน้ำออก
ซึมเห็นป่ะซึมหมด จ่อก็ซึมไม่ได้ช่วย
ก่อปูนเหรอ
โอ้โห
น้ำในคลองมาขนาดนี้เลย เนื่องจากไม่มีประตู ระบายนะครับตอนนี้คนเหมือนจะเริ่มทยอย ออกมาหาอะไรกินหรือเปล่า
เนี่ยจับป่ามือจับงูวะ ช่วยบอกกูทีสิ โอ้โห
คลองมะนาวก็ไม่เหลือซะนะครับผม เดี๋ยวมาดูสภาพบริเวณพานิจรัญนะครับผม
ก็ไม่เท่าไหร่พูดถึงเฮ้ย เฮ้ยพ่อหนุ่ม
เข้ามาในซอยลึกเริ่มแห้งนะครับเริ่มน้ำเริ่มน้อยลงแต่ก็ยังท่วมขังอยู่
เข้ามาลึกๆก็ไม่เท่าไหร่นะพูดถึง
เริ่มแห้งแล้วนะครับ ไม่เหลือนะครับตอนนี้หมดแล้ว ตอนนี้ยังท่วมอยู่อีกหน่อยหนึ่ง อันนี้แห้งนะครับคลองพันจรัญโอ้โหน้ำท่วมขังเต็มนะครับผม
ซอยไหนเนี่ย
อันนี้เป็นทางลัดที่จะไปทางเซ็นทรัลนะครับจากซอยพนิจรัญไปทางเซ็นทรัล ถนนตรงเล็กๆนี้เป็นน้ำไปแล้วนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นเหมือนกึ่งคลองนะครับผม ต้องขับกันอย่างระมัดระวังจริงๆครับผม เพราะพื้นที่เล็กแล้ว มีน้ำขังด้วย
ขึ้นไหวไหมเนี่ย
โอเคครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วแห้งปกตินะครับผม